สวัสดีครับซุมือกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอ ภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ
มื้อนี้เสนอคำว่าถ่า คำว่าถ่าออกเสียงว่าถ่าครับถ่ามีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำกริยาแปลว่ารอหรือคอยครับ การรอหรือว่าคอยนั่นสิต้องมีความหวังเด้ ถ้ารอหรือว่าคอยแล้วบ่มีความหวังก็บ่ควรที่สิรอครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ปัจจุบันนี้การเดินทางสิสะดวกสบายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที และก็รถอีกหลายชนิดซึ่งแล่นกันขวักไขว่อยู่ในกรุงเทพมหานครครับ พี่น้องบ้านเฮาสามารถไปเฮ็ดงานไปเรียนหนังสือ หรือไปหยังก็แล้วแต่โดยใช้รถไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้ ในการสัญจรไปมาได้ตรงเวลานัดหมายบ่หงุดหงิด รถแต่ละขบวนก็มาตรงต่อเวลาที่แน่อ่าหรือว่าห่างแน่ก็แล้วแต่จำนวนขึ้นลงของผู้โดยสาร แต่ว่ารถเพียงพอครับ ค่าโดยสารก็บ่แพงจนเกินไปครับ เมื่อเทียบกับแท็กซี่ หรืออีหยังต่างๆเหล่านั้นครับ นี่คือความสะดวกสบายของคนในกรุงเทพในยุคปัจจุบันนี้ครับ ความหมายที่สองของคำว่าถ่า ความหมายนี้คำว่าถ่าครับ เป็นคำสันธาน แปลว่าหากครับ เช่น เอ๊ะ ถ้ารถบ่มาล่ะ สิไปจั่งใด คือหากรถไม่มาแล้วจะไปยังไงนี่แหละครับ สรุปแล้วคำว่าถ่ามีสองความหมายครับ ความหมายที่หนึ่งเป็นคำกริยาแปลว่ารอหรือคอยครับ สิยืนรอนั่งรอนอนรอก็แล้วแต่ความเหมาะสมของการรอคอยนั่น ขอให้มีความหวังก็ใช้ได้ครับ ความหมายที่สองของคำว่าถ่าเป็นคำสันธาน แปลว่า หากครับ
พ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ